สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Honda Civic นะฮะ ตัวนี้อัปเกรดระบบไฟใหม่นะฮะ รวมถึงเปลี่ยนเปลือกไฟนะครับ หรือว่าโคมไฟหน้าใหม่นะครับ อันนี้อัปเกรดระบบโดยการใส่ไฟโปรเจคเตอร์ Super Lens วงแหวน LED นะฮะ เราจะเห็นว่าโคมเนี่ยใหม่มากเลยนะครับ เปิดไฟหรี่ฮะ เปิดไฟหรี่เราจะเห็นวงแหวนนะครับ อันนี้เป็นวงแหวน LED นะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นวงแหวน Super Lens นะครับ นี่เรายังไม่เปิดไฟหน้านะฮะนี่เปิดเฉพาะวงแหวน เราจะเห็นว่ามีความสวยงามมากขึ้นนะครับ โอเค เปิดไฟหน้าครับ เปิดไฟหน้าไฟจะออกจากลูกแก้วนะฮะ เราจะเห็นว่าไฟออกจากลูกแก้วแบบนี้เลยนะครับ ไฟนี่เป็น 6,000 Kelvin Color นะฮะ ถูกต้องตามกฎหมายสว่างขึ้น 5 เท่านะฮะตัวนี้ แสงพุ่งไกลไม่ต้องพูดถึงครับ 4 เท่าอันนี้เห็นเลยนะครับ ลำแสงที่พุ่งออกไปจะเห็นเป็นแสงสีขาวแบบนี้ฮะ เป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ เส้น cut off จะเป็นเส้นตรงนะฮะ ไม่ต้องกลัวแยงตาคนอื่นนะครับ รับประกันงานติดตั้ง 1 ปีนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ใช้รถ Honda นะครับ Civic รุ่นนี้อยู่สนใจที่จะอัปเกรดระบบนะฮะไฟหน้าให้มีความสว่างกว่าเดิมนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยในช่องครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะหรือในช่องทาง YouTube ได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ